ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่ 773 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ก็จะขออัญเชิญเรื่องของนกจากพรากนะคะ ซึ่งเป็นชาดกแต่ในส่วนของอรรถกถามาค่ะ ณ พระวิหารเชตวัน พระตถาคตทรงเอ่ยถึงพระภิกษุเหลาะแหละรูปหนึ่ง จึงตรัสเรื่องนี้ว่าภิกษุรูปนั้นเป็นผู้เหลาะแหละละเลยการประพฤติปฏิบัติที่ดี เข้าพระนครสาวัตถีแต่เช้า ฉันข้าวสาลีเนื้อและข้าวสุกที่มีรสเลิศต่างๆที่เรือนนางวิสาขาเท่านั้นยังไม่พอยังออกไปยังนิเวศของคนอื่นเพื่อขออาหารเพิ่ม อยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภากล่าวถึงความเหลาะแหละของภิกษุนั้นพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันถึงเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วรับสั่งให้เรียกภิกษุนั้นมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอเป็นผู้เหลาะแหละจริงหรือเมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุเหตุไรเธอจึงเป็นผู้เหลาะแหละแม้ในกาลก่อนเธอก็ไม่อิ่มด้วยซากศพช้างเป็นต้นในพระนครพาราณสีเพราะความเป็นผู้เหลาะแหละออกจากที่นั้นแล้วเที่ยวไปตามฝั่งแม่น้ำคงคาเข้าหิมวันตประเทศดังนี้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีมีกาเหลาะแหละตัวหนึ่งเที่ยวเคี้ยวกินซากศพในพระนครพาราณสีไม่อิ่มจึงมีความคิดว่าจะไปหากินซากปลาที่ฝั่งแม่น้ำคงคาดีกว่าจากนั้นจึงบินไปตามใจนึกคิดอยู่ 2-3 วันจึงเข้าไปยังป่าหิมพานต์เที่ยวกินผลไม้น้อยใหญ่ เจ้านกกาบินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสระปทุมใหญ่ซึ่งมีปลาและเต่ามากมายเห็นนกเป็ดน้ำสองตัวมีสีดั่งทองกำลังเคี้ยวกินสาหร่ายอยู่ในสระนั้นจึงมีความคิดว่านกจากพรากสองตัวนี้มีสีสวยงามเลิศเหลือเกินคงจะมีอาหารดีๆกินแน่ๆลองไปถามดีกว่าจากนั้นก็บินตามนกทั้งสองไปยังรังแล้วเอ่ยทักถามขึ้นว่าท่านกินผลไม้อะไร หรือว่ากินเนื้อที่ไหนทำไมสีของท่านช่างงดงามเช่นนี้ ท่านนกกาเราไม่ได้กินอะไรเลยเพียงแค่กินสาหร่ายกับน้ำเท่านั้น เมื่อกาได้ยินดังนั้นจึงเกิดความไม่เชื่อ จริงหรือท่านกินเพียงแค่นี้เองคงไม่จริงละมั้งดูท่าคงกินปลาและเนื้อในสระด้วยไม่งั้นจะมีรูปร่างสวยเลิศอย่างนี้หรอก ท่านกาเราไม่บังคับให้ท่านเชื่อหรอก ผู้กินอาหารไม่บริสุทธิ์ลักเขากินขโมยเขากินขึ้นชื่อว่าวันนะนั้นมีสมุฏฐาน4ประการคืออาหารความอบอุ่นความคิดและการกระทำ นกเป็ดน้ำติเตียนกาเกิดความไม่พอใจสะบัดหน้าอย่างแรงก่อนจะเอ่ยว่าเราไม่ต้องการสีของท่านหรอกแล้วก็บินหนีไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประกาศสัจธรรมเวลาจบสัจจะภิกษุเหลาะแหละดำรงอยู่ในอนาคามิผลพระทศพลทรงประชุมชาดกว่า กาในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุเหลาะแหละในบัดนี้นางนกจากพรากในครั้งนั้นได้มาเป็นมารดาพระราหุลในบัดนี้ส่วนนกจากพรากได้เป็นเราตถาคตชนี้แล ชาดกนี้ได้กล่าวถึงอะไรคะ ปกตูปนิสยปัจจัยใช่ไหมคะ ให้เราทั้งหลายนั้นได้รู้ว่าการที่มีอัธยาศัยไม่ว่าจะเป็นไปในฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีก็ตามก็ด้วยเหตุแห่งการสั่งสมอันยาวนานมาด้วยอัธยาศัยเหล่านั้นจึงเป็นสิ่งที่ว่าไม่ใช่เกิดแค่เพียงชาตินี้นะคะเป็นสิ่งที่มีมาก่อนๆและได้ทำมาจนเป็นอัธยาศัยในการที่จะออกจากอัธยาศัยอันไม่ดีทั้งหลายนั้นก็ต้องอาศัยพระศาสดาผู้สูงสุดค่ะที่ทรงประกาศพระสัทธรรมนั้นเองนะคะด้วยเหตุนี้เมื่อเราได้ยินคำว่าเธอไม่ใช่เป็นผู้มีอัธยาศัยอย่างนี้แค่ในชาตินี้แม้ในชาติก่อนๆก็เป็นอย่างนี้นี้ก็คือพระองค์ทรงแสดงในเรื่องของปกตูปนิสยปัจจัยซึ่งเป็นการสั่งสมมายาวนานการที่จะแก้อัธยาศัยอันไม่ดีให้เข้าถึงความดีงามอันสูงสุดคือเป็นผู้ตัดราคะโทสะและโมหะโดยสิ้นเชื้อนั้นก็ต้องอาศัยพระธรรมคำสอนจากพระศาสดาผู้สูงสุดค่ะที่กล่าวในชาดกเรื่องนี้เป็นตัวอย่างค่ะ กาก็เป็นอย่างนั้นล่ะเหลาะแหละไปเรื่อย ซึ่งภิกษุท่านนี้ก็เป็นอย่างนั้นแต่เป็นอย่างไรล่ะคะเมื่อได้ฟังพระธรรมคำสอนอันประเสริฐของพระศาสดาและอัธยาศัยที่ดีที่เลิศที่ได้สั่งสมมาส่วนหนึ่งก็มีอยู่จึงเมื่อฟังแล้วก็สามารถที่จะกำจัดกิเลสอกุศลต่างๆได้โดยอาศัยพระธรรมคำสอนของพระศาสดาผู้สูงสุดค่ะ และทรงรู้อุปนิสัยอัธยาศัยอินทรีย์โดยอินทริยปโรปริยัติญาณและสัพพัญญุตญาณต่างๆทรงรู้ว่าบุคคลนี้พระองค์นั้นจะแสดงธรรมหมวดไหนอย่างไรเพื่อให้เขานั้นได้กำจัดกิเลสอกุศล ซึ่งบางท่านนั้นเมื่อรู้ว่าตนเองเคยเป็นลักษณะอย่างนี้มาก่อนและขณะนี้ก็มีผู้ที่ประกาศพระธรรมที่จะแก้ไขความเป็นผู้บกพร่องมาในอดีตให้แล้วก็น้อมโน้มจิต โอนเอนจิตไปเพื่อออกจากกิเลสอกุศลเหล่านั้นค่ะจนเข้าถึงความเป็นพระอริยะและเราจะเห็นนะคะว่าความสืบเนื่องกันมาของบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่ได้พบกันแค่ชาตินี้ค่ะการพบปะ การได้เจอและการได้รับคำอบรมสั่งสอนนั้นก็ไม่ใช่แค่ชาตินี้เท่านั้นนะคะก็ได้รับมาก่อนในกาลก่อนค่ะเราก็เช่นกันก็ต้องเชื่อมั่นว่าการได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมอันประณีตถึงระดับนี้นั้นก็เพราะเหตุเก่าที่ได้สั่งสมมาที่ได้ศึกษามาเก่าก่อนด้วยแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะเพียงแต่เพิ่งอาจจะมีอัธยาศัยที่ได้มาพบเจอพระสัทธรรมนี้ในช่วงเวลานี้เท่านั้นเองค่ะแต่อดีตนั้นย่อมมีอยู่แล้วในอัธยาศัยที่จะฟังพระสัทธรรมอันประณีตเหล่านี้และเราก็เชื่อมั่นได้เลยว่าพระธรรมอันประเสริฐเหล่านี้นั้นจะเป็นปัจจัยที่จะแก้ไข อุปนิสัยของความเป็นปุถุชนที่ยังไม่สามารถจะตั้งมั่นในศรัทธาที่เป็นไปในตถาคตโพธิศรัทธากรรมสกตาศรัทธาหรือความเชื่อมั่นที่เป็นไปในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทได้อย่างมั่นคงนั้นชาตินี้เราต้องฝึกฝนเพื่อเข้าถึงธรรมะอันประเสริฐเหล่านั้นให้ได้ในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นี้ค่ะอย่าปล่อยปละละเลยค่ะเพราะโอกาสขณะและสมัยนั้นไม่ใช่จะเกิดขึ้นง่ายๆและไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆต้องอาศัยปัจจัยเก่าก่อนมาแน่นอนค่ะดังเรื่องที่กล่าวให้ฟังเป็นตัวอย่างนะคะเพื่อให้เห็นชัดว่าการที่จะมีปัญญามีโอกาสได้ยินได้ฟังในพระธรรมอันประเสริฐเหล่านี้นั้นต้องมีอัธยาศัยเก่าก่อนมาแน่นอนเพียงแต่ชาตินี้บางท่านอาจจะรู้ได้เร็วบางท่านก็อาจจะมาได้ยินได้ฟังก็ตอนอายุมากก็จริงแต่เราไม่สามารถจะบอกได้เลยใช่ไหมคะว่า โอกาสที่จะแทงตลอดในอริยสัจนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ขณะไหนแต่เราตั้งความเชื่อมั่นว่าเราจะประพฤติธรรมตามคำสอนเหล่านี้ล่ะให้ได้ในชาตินี้นั้นก็คือยืนยันที่จะฝากชีวิตนี้ไว้กับพระรัตนตรัยในศาสนาของพระชินเจ้าผู้ทรงเป็นสักยราชโคตมโคตพระองค์นั้นค่ะด้วยจิตที่มั่นคงนะคะและก็มุ่งมั่นตั้งใจอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งขณะนี้เราก็ศึกษาในคัมภีร์มหาปัฏฐานนะคะโดยย่อในเรื่องของปัจจัยที่9แล้วคืออุปนิสยปัจจัย อันเป็นธรรมะที่อุปการะโดยเป็นที่อาศัยอย่างแรงกล้าหรือเป็นที่อาศัยที่มีกำลังมากนี้คืออุปนิสยปัจจัยค่ะซึ่งอุปนิสยปัจจัยนั้นก็แบ่งออกได้เป็น3ประเภท 1. อารมณูปนิสยปัจจัยคือสภาพธรรมที่เป็นอารมณ์และเป็นที่อาศัยที่มีกำลังเป็นเหตุให้จิตและเจตสิกมีกำลัง 2. อนันตรูปนิสยปัจจัยคือจิตเจตสิกที่ดับไปไม่มีระหว่างขั้นเป็นที่อาศัยที่มีกำลังทำให้จิตเจตสิกดวงหลังเกิดขึ้นตามลำดับค่ะ สองอย่างนี้ก็พอจะฟังเข้าใจแล้วนะคะส่วนในข้อ3ปกตูปนิสยปัจจัยนั้นก็ย่อมเข้าใจได้โดยไม่ยากจาก ตัวอย่างชาดกที่ยกมาซึ่งพระบรมศาสดานั้นก็ได้ตรัสเอาไว้บ่อยมากนะคะว่าเธอเป็นอย่างนี้มาในกาลก่อนไม่ใช่แค่ชาตินี้เท่านั้นด้วยเหตุนี้ในปกตูปนิสยปัจจัยคืออุปนิสัยที่บุคคลทำไว้ก่อนได้แก่ศรัทธาศีลโลภะทิฏฐิมานะเป็นต้น ที่ให้สำเร็จแล้วในสันดานของตนนั้นก็คือการสืบเนื่องมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันและหากไม่ดับภพชาติให้ได้ในชาตินี้นั้นก็จะเป็นต่อไปนะคะเป็นปกตูปนิสยปัจจัยต่อไปซึ่งไม่ใช่แค่นิสัยสันดานโดยทั่วไปเท่านั้นแม้แต่ในเรื่องของอัธยาศัยที่พึงพอใจ ในฤดูกาลหรือโภชนะเป็นต้นก็เป็นสิ่งที่เป็นอัธยาศัยแห่งความพึงพอใจที่แตกต่างกันออกไปซึ่งแน่นอนค่ะมีผลจนถึงระดับการตรัสรู้นะคะบางท่านเมื่อได้โภชนะที่เหมาะสมก็จะเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อการตรัสรู้ที่เราเคยศึกษากันที่พระอนาคามีคือมาติกะมาตา ได้ตรัสรู้เป็นพระอนาคามีจากการเจริญกรรมฐานคืออาการ32จนได้ปฐมฌานแล้วแทงตลอดในอริยสัจได้เป็นพระอนาคามีพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่และ อภิญญาด้วยค่ะภิกษุที่มาพักอาศัยอยู่นั้นยังไม่ได้แทงตลอดในอริยสัจค่ะนางก็พิจารณาดูว่าเหตุที่พวกท่านไม่บรรลุฌานและวิปัสสนาเลยก็เพราะมีอะไรก็พบว่าภิกษุเหล่านั้นยังไม่ได้อาหารที่สัปปายะ นางจึงเอาใจใส่จัดแจงอาหารรสเลิศให้ทุกๆวันไม่กี่วันต่อมา ถ้าเหล่านั้นก็บรรลุอรหัตพร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดนะคะว่าโภชนะต่างๆนั้นก็มีผลต่อการตรัสรู้ได้เช่นกันค่ะรวมทั้งฤดูกาลต่างๆซึ่งเป็นอัธยาศัยของแต่ละท่านนะคะบางท่านนั้นก็มีอัธยาศัยชอบร้อนบางท่านก็ชอบหนาวซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะถามว่า ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นและทำไมเราเป็นอย่างนี้นี่แหละค่ะเป็นคำตอบนะคะปกตูปนิสยปัจจัยนั้นจึงเป็นสิ่งที่ตอบได้ในเรื่องเหล่านี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่มีอะไร นอกจากความเป็นเหตุเป็นปัจจัยต่อกันของธรรมะค่ะซึ่งหากเราไม่ศึกษาแล้วบางทีเราอาจจะนั่งงงเอ๊ะทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้เป็นอย่างนั้นแต่เมื่อได้ศึกษาพระสัทธรรมที่พระศาสดาผู้สูงสุดทรงประกาศ ถึงความจริงต่างๆความเป็นเหตุเป็นปัจจัยต่างๆที่เกื้อกูลต่อแม้มรรคผลนิพพานนะคะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้มีโอกาสบุญอันยิ่งใหญ่ที่ได้ศึกษา และจะเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อการประพฤติธรรมของตัวเราเอง จะได้ไม่มานั่งลังเลสงสัยนู่นนี่ แต่อย่างลงไปได้เลยว่าต้องมีเหตุมีปัจจัยสิ ถึงได้เกิดอย่างนั้น ไม่ใช่ไปโทษปัจจัยภายนอก หรือในการที่จะเกื้อกูลต่อมรรคผลนิพพานของเราเอง ที่เราอาจจะรู้อัธยาศัยของตัวเองระดับหนึ่ง เราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไข เพื่อเกื้อกูลให้เกิดการแทงตลอดในอริยสัจได้เช่นหากเราเป็นคนมีโทสะกล้า พระสัทธรรมที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ก็มีไงคะ คือการเจริญเมตตา หากมีราคะกล้า ก็มีกรรมฐานอีกนะคะ ก็คืออสุภกรรมฐานเป็นต้นค่ะ พระองค์นั้นได้บอกในเรื่องกรรมฐานไว้หลากหลายวิจิตรถึง 40 กรรมฐานนะคะ รวมทั้งในแง่ของอารักขกรรมฐานอีก 4 กรรมฐานเพื่อเกื้อกูลในชีวิต อันจะปรุงแต่งกุศลให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจะเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อการก้าวไปสู่การเจริญสมถะและวิปัสสนา อันมีศีลที่ดีรองรับค่ะ คือจตุปาริสุทธิศีลนั่นเองนะคะ ก็จบตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยต่อบาลีนิเทศของอุปนิสยปัจจัยในคราวต่อไปค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ